ขอต้อนรับเข้าสู่ Take Me Out Thailand รายการ dating game show ยอดนิยมของเหล่าบรรดาคนโสดที่อยากมีคู่ สัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องราวของสองหนุ่มโสดที่ต่างขั้วกันสุดๆ บูมธนกฤษหนุ่มโสดสายฮาทรงโจรและท็อปพาคุณ หนุ่มโสดโหมดอ่อนโยนเพียบพร้อมและดูดีดังเทพบุตร วันนี้เราขอเอาใจสาวๆ ด้วยสองหนุ่มโสดหล่อพิมพ์นิยม ขาวตี๋หุ่นดีกล้ามแน่น เจฟฟี่ชุติพล และแฮกอาทรแซ่อึ้งนำกลับมาให้สาวๆ ได้น้ำลายไหล เอ้ยนำกลับมาให้ชมกัน แล้วที่สำคัญวันนี้เราจะได้ฟังความรู้สึกเม้าท์มอยถึงความผิดพลาดของตัวเองหลังจากที่ได้เห็นตัวเองอีกครั้ง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ว้าว ว้าว โอ้โห เอา
เขาจับมือคุณดิฉันอยากจะจับอย่างอื่นคุณเหลือเกิน
จับอะไรครับผม
จับไปที่หัวใจ
โอ้โห นี่ระหว่างนี้หนุ่มโสดก็จิกตาใส่สาวหรือแสบตาไฟก็ไม่รู้เป็นไง
แสบตาครับผม
เออดี
บรรยากาศจริงๆเมื่อคุณยืนตรงนี้เป็นไงมันทำให้คุณรู้สึกยังไง
โอเคครับผม
อ๋อ
รับได้รับได้
รับได้อยู่
เอาล่ะเอาล่ะแนะนำตัวให้สาวๆรู้จักคุณเลยดีกว่า
ได้ครับผม
มา
สวัสดีครับชื่อชุติพลลิมสิริธงชื่อเล่นชื่อเจฟฟี่ครับผม อากาศก็เริ่มหนาวอยากมีคนขาวๆไปกอดสักคนไหมครับ
โคตรเสี่ยวเลย ไม่รู้พูดไปได้ยังไง ไม่รู้เสี่ยวอ่ะผมยังดูตัวเองยังเสี่ยวเลย
บอกเลยว่าปี 2019 ผู้ชายขายความขาวกันแล้วนะฮะ โอ้โห
แล้วคิดดูดิถ้านอนกอดอยู่กับเจฟฟี่ฉันดูเหมือนหยินหยางไหม
ฮะ ลักษณะ
เหมือนลูกน้ำหยินหยางยังจะถลกมาโชยเฮ้ยนี่มันขาวจริงๆนะ
บอกเลยว่า นี่ถ้าเกิดแกเป็นแฟนกันแล้วได้กันลูกออกมาเป็นยุงลายเลยนะเนี่ย ชาวบ้านช้อนลูกน้ำกันเลยทีเดียว เอาล่ะสาวๆจะว่าอย่างไรล่ะครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ มาเลย
ฮะ อ้าว
ดับไป1คนเหลือ29คน เจฟฟี่จำนวนนี้คุณโอเคไหม
คิดว่าจะปิดเยอะครับ
บ้าทำไมคุณคิดอย่างนั้นนะฮะ
แต่เจอ VTR อาจจะปิดเยอะกว่านี้ก็ได้
อ๋อ
แต่อย่าเพิ่ง
ดูกันไปยาวๆ
อย่าเพิ่งรีบตัดสินครับผม
นี่
โอเคแต่พลอยสายดับไฟนะสิ
หนูชอบผู้ชายที่ไม่ขาวค่ะ
อ๋อเข้ม
อันนี้ขาวไปหน่อย
อันนี้พี่เขาขาวไปแล้วก็ตี๋ไปค่ะหนูชอบผู้ชายหน้าไทย
อ๋อนี่ขาวไปตี๋ไป
ค่ะ
เราชอบแบบไทยสไตล์
ค่ะ
เข้ม
เดี๋ยวนะแก้มบุ๋มยุกยิกอะไรฮะคุณ
ไม่แบบว่า
เดี๋ยวนะเนี่ยคืออะไรฮะ
ไปไหนไปไหน
รองเท้าแมท
จะออกมาบอกว่าใส่รองเท้าเหมือนกัน
เอ้ย
โอ้
รองเท้าคุณโอเคเคลียร์ขนหน้าแข้งหน่อยนะฮะโอเค ไปครับไปจัดกัน
เนื้อคู่แน่นอนอย่างเงี้ย
โอเค
แก้มบุ๋มก็ดีครับผมดีแจ่มดีฮะแน่นๆดี
คือชอบเขาตีนแมทกูก็นับ ชอบ โอเคสาวโสดคนใหม่อีกคนมอส ต้อนรับสู่เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ครับ
โดย
โดย
โดยอะไรโดย
โดยเราหน่ะหัก
อ๋อนี่มาจากสปป.ลาว
แม่นแล้ว
อ๋อตอนนี้ต้อนรับครับสบายดีนะครับ
สบายดี
โอเคอะว่าไปเลยเราว่าวไปเลยฮะว่าวไปเลย
เห็นหอยยิ้มเจ้าแล้วใจใครละลาย
สาวลาวสาวลาว
ปิดไฟทำไมชอบแล้วปิดไฟทำไม แต่ผมรู้สึกผมมีเขาเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่มั้งรู้สึกว่า แต่งงานอะไรไปแล้วมั้งมีลูกไปแล้วมั้งก็เสียดายยังไม่ได้ลองเลย <laughs> ลองแบบคุยกันนะพี่ลองแบบคุยกัน
นุ้งเน็ก คุณเปิดไฟไว้เมื่อกี้ผมแอบเห็นจังหวะเขาเปิดตัวคุณนี่ยืนปรบมือคล่อมจังหวะเลย
ตบรัวๆเลยค่ะเมื่อกี้ อยาก present ตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
เอาอยาก present ตัวเองได้สิครับได้สิครับ เชิญครับ
อยากบอกเขาว่า กุหลาบงามยังมีหนาม ผู้หญิงงามต้องมีพุง
นี่มันปี 2019 แล้ว
ใครได้กล่าวไว้นุกนิกใครได้กล่าวไว้พูด
ใครได้กล่าวไว้
ใครได้
บุคคลสำคัญของโลกคนไหนได้กล่าวไว้กุหลาบนามงามยังมีหนามผู้หญิงงามก็ต้องมีพุง
ใครกล่าวไว้
กูนี่แหละกล่าว นู่นนี่บอกกูนี่แหละ
คิดเองเออเอง
คำนี้จะฮิตไปชั่วกับชั่วกันในโซเชียลของเทคมีเอาเลย
ยืนหยัด
อ่ะหนุ่มโสดฮะผมถามคุณจากใจนะฮะว่าคุณคิดว่าคุณจะมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ฮะ
ไม่เคยคิดเลยครับ
คุณ
ตกใจมาก
ตกใจ
ตกใจ
ออกกระสวยนี่มาอย่างเสือเลยตอนนี้กลายเป็นเหยื่อซะแล้ว
โหเขินนะพี่ก็เขินแหละเยอะไป
หนุ่มโสดฮะรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะฮะเราจะมาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นและคุณหลับไฟได้ทุกเมื่อ
เชิญชมค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจฟฟี่ ชุติพล ลิมสิริธงครับผม ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วก็ทำงานเป็นพาร์ทไทม์เป็น personal trainer ครับผม ก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้สาวๆทุกคนรู้ในตัวผมนะว่าผมจะเป็นคนที่ไม่มีโปรโมชั่น ก็คือจะเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลย จะแบบไม่พยายามทำดีตั้งแต่แรก แล้วแบบตอนหลังเรา drop ลงมาอะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกแย่ ถ้าผมไม่ทำอะไรตั้งแต่แรกผมก็จะไม่ทำแต่ถ้าเกิดบอกว่าทำ ก็จะทำไปตลอด โดยส่วนตัวผมนะ ผมจะเป็นคนแบบเฉยๆ นิ่งๆ จะไม่ค่อยทำให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจเขาอะไรเงี้ย มันเป็นตัวผมอะครับ ผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนมันยังไงเหมือนกัน เป็นคนตรงๆเลยครับ เป็นคนแบบที่ชอบอะไรตรงๆเลยแบบ ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไรเงี้ยอยากให้เขาพูดกับเราตรงๆเลย ไม่ใช่แบบแสดงอาการไม่พอใจหรืออะไรที่แบบทำให้เรารู้ว่าแบบเขาไม่พอใจอะแล้วแบบเวลาเข้าไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นไรหรืออะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบอะไรอย่างนั้นอะถ้าผมอยากเซอร์ไพรส์อยากทำดีกับเขาผมจะทำแบบทำเองอ่ะมันไม่ได้อยู่ในช่วงโปรโมชั่นหรือช่วงอะไรอ่ะที่ผมเป็นผู้ชายที่แบบไม่มีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่อยากไปทำลายความรู้สึกเขาตอนสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดได้รักใครแล้วก็คือแบบไม่อยากทำให้เขาเสียใจ ไม่อยากทำให้เขาคิดมาก เราทำดีกับเขาตอนแรกแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดตอนหลังโปรโมชั่นเราหมดเราเปลี่ยนไปเราไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้กับเขาอีกแล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกเขาก็แบบเฮ้ยทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นแล้ววะคือแบบมันจะไปทำลายความรู้สึกเขาที่หลังมากกว่าแล้วเขาจะรู้สึกไม่ดี ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่ด้วยนะครับถึงผมจะเป็นคนที่ไม่มีโปรโมชั่นแต่ถ้าเกิดได้ลองคบกันคุณอาจจะลืมคำว่าโปรโมชั่นไปเลยก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
แม่งปิดขนาดนี้ไม่เหลืออะไรให้กูเลือกเลย ทำไมอ่ะไม่มีโปรโมชั่นแล้วทำไมอ่ะเกี่ยวอะไรคือต้องการโปรโมชั่นเหรอต้องการมีคนแบบมาเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นตลอดแล้วแบบช่วงแรกอย่างเงี้ยครึ่งปีแรก 2-3 เดือนแรกแล้วพอมาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโปรโมชั่นหายเรารู้สึกยังไงอ่ะก็เป็นยังไงเป็นตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นไปเรื่อยๆก็อย่างนั้นอ่ะอีก6คนที่เหลือก็ยังมีสเปคที่ผมดูไว้อยู่เหมือนกันที่แบบ น่าสนใจอะไรเงี้ย2 คน 2 คนแกมมี่กับลูกเกด
เจอกันใหม่ๆซื้อของใหม่ๆก็ถามมีโปรโมชั่นอะไรบ้างไอ้นี่ไม่มีเลยก็เลยดับไป24คน
เออ เออ
เบสคุณดับไฟเลยอ่ะ
ที่เขาพูดไม่มีโปรโมชั่นนั่นแหละค่ะโปรโมชั่นก็หมายถึงมันน่าจะมีความใส่ใจมากกว่านี้อะค่ะอาจจะไม่ใช่ที่ เขาอาจจะแบบตั้งแต่แรกคบกันมาไม่เคยใส่ใจเลยก็อาจจะไม่ใส่ใจเลยตลอดไป
ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะผมเชื่ออย่างหนึ่งคือไอ้ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยทุกคนรู้ดีอยู่แล้วแต่ผมว่าผู้หญิงชอบนะเพราะมันเป็นช่วงที่ดีที่สุดอ่ะ
หวือหวาแล้วไม่แต่ถ้าพอเสร็จแล้วก็อย่างที่คุณบอกพอหมดโปรโมชั่นแล้วผู้ชายกลับไปเป็นคนปกติเหมือนเดิมผู้หญิงก็
ใช่
เฮ้ยเปลี่ยนไปอ่ะไม่รักเขาแน่เลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมแรงเปลี่ยนไปอ่ะเขาไม่
คุณเป็นอะไรของคุณนะครับ อ๋อคุณยกตัวอย่างอะครับแหมคุณงี่เง่าได้เสมือนจริงมากเลยฮะ มุกแต่คุณเปิดไฟ
เพราะว่าเคยเจอคนที่แบบว่าแรก ๆทำดี แต่ว่าพอคบไปแล้วก็แบบเขาเปลี่ยนไป ก็เลยชอบแบบถ้าเข้ามาถ้าสมมติว่าเข้ามาดีคือเข้ามาดีเลย ไม่ดีคือไม่ต้องดีเลยอะไร
อย่างนี้ใช่เลย
ชอบแบบนี้แล้วก็อยากบอกเขาว่าไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาแต่ว่าชอบคนตรงหน้าเราค่ะ
โอ้ ตอนนี้หนุ่มโสดคุณเหลือสาวโสดอยู่6คน
สุ่มเสี่ยงอะเนี่ย
เรียกว่าเป็นวิกฤตทีเดียวนะฮะ
คิดว่าจะ black out เหมือนกันเพราะว่าก็นั่นแหละไอ้ VTR ที่โปรโมทผมไปอ่ะนั่นอ่ะ2เทปที่จะเหลือเทปนึงเนี่ย ทั้ง2เรื่องเลยไม่ดูไม่น่าคบอ่ะไม่น่าแบบ เลือกอ่ะ ใช่ ผมก็แค่ดูว่าถ้าเกิดคนเปิดไฟไว้อะไรเงี้ยคือเขาก็น่าจะรับตรงนี้ได้
กราบแทบเท้าอย่าเพิ่งดับไฟจนแน่สัญญาณอย่าเพิ่งดับไฟจอดไว้นาน